ชายคนนี้กำลังพยายามจะยั่วโมโหลิงชิมแปนซีที่มีชื่อว่าซีซ่า แต่ซีซ่ากลับคว้าคอเสื้อเขาไว้ และจ้องมองไปที่เขาอย่างดุดัน เมื่อผู้ดูแลรีบวิ่งเข้ามาช่วยชายคนนั้น ในที่สุดซีซ่าก็ยอมปล่อยมือ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือซีซ่าไม่ได้ทำเพื่อสั่งสอนชายคนนั้น มันทำไปเพื่อขโมยมีดเล็กๆ ที่อยู่ในกระเป๋าของชายคนนั้น คืนนั้นซีซ่าใช้มีดเปิดประตูกรงได้อย่างง่ายดาย มันวิ่งไปยังพื้นที่ลานกิจกรรมที่เหล่าลิงใช้เล่นตอนกลางวัน และเปิดกรงที่ขังกอริลลาตัวใหญ่ที่สุดเอาไว้ หลังจากผูกมิตรกับกอริลลาได้แล้ว มันก็ไปเปิดกรงของตัวที่ชอบรังแกมันเป็นประจำ เมื่อเผชิญหน้ากัน ซีซ่าต่อยมันไปหนึ่งที และขณะที่ลิงเกเรตั้งท่าจะสู้กลับ แต่พอหันไปเห็นกอริลลาสีดำที่ยืนอยู่ข้างๆ มันก็ยอมแพ้และก้มหัวให้ซีซ่าแต่โดยดี วันต่อมาคนที่เคยเลี้ยงมันอยากจะรับซีซ่ากลับบ้าน แต่ซีซ่ายังคงโกรธที่ถูกทอดทิ้ง หลังจากที่ชายคนนั้นอ้อนวอนอยู่นาน ในที่สุดซีซ่าก็ยอมกลับไป แต่เมื่อมันเห็นสายจูงในมือชายคนนั้น ซีซ่าก็ตัดสินใจปิดประตูกรงและเลือกที่จะอยู่ต่อ มันไม่ต้องการเป็นสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป เมื่อลิงตัวอื่นๆเห็นดังนั้น พวกมันก็ส่งเสียงเชียร์ให้ซีซ่าอย่างตื่นเต้น คืนนั้นซีซ่าแจกคุกกี้ให้ลิงทุกๆตัว พวกมันต่างกินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมซีซ่าถึงทำแบบนั้น ซีซ่าจึงอธิบายให้ลิงอุรังอุตังฟังว่า กิ่งไม้กิ่งเดียวนั้นหักง่าย แต่หากรวมกันเป็นกลุ่มก้อน มันก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แม้ลิงอุรังอุตังเข้าใจในความหมาย แต่ก็ยังมองว่าลิงตัวอื่นๆ โง่เกินกว่าจะรวมกลุ่มกันได้สำเร็จ แต่แล้วซีซ่าก็เหลือบไปเห็นผู้ดูแลกำลังกดรหัสเปิดประตู มันจดจำได้อย่างแม่นยำ และในคืนนั้นเอง มันก็แอบหลบหนีออกมาจากกรง จากนั้นวิ่งไปที่บ้านของคนที่เคยเลี้ยงมัน ขโมยไวรัสที่ช่วยเพิ่มสติปัญญาที่ถูกเก็บไว้ในตู้เย็น จากนั้นกลับมาที่กรง และปล่อยไวรัสในตอนที่ลิงตัวอื่นๆยังคงหลับอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น ซีซ่าตรวจสอบลิงทีละตัว และเห็นว่ารูม่านตาของพวกมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว บ่งบอกถึงสติปัญญาที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันนั้น ผู้อำนวยการศูนย์พักพิงเริ่มสังเกตว่ามีสิ่งแปลกๆ เหล่าลิงที่เคยเล่นซุกซนกลับยืนเรียงกันเป็นระเบียบ ซีซ่าหันมามองสบตาผู้อำนวยการอย่างช้าๆ ส่วนลิงตัวอื่นๆ ก็ค่อยๆ แยกย้ายกันไป ผู้อำนวยการไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก คืนนั้น ลิงทุกตัวกลับเข้ากรงของตัวเองตามปกติ ขณะที่ผู้ดูแลคนหนึ่งกำลังล็อกกรง เขาก็เห็นซีซ่ายืนอยู่ด้านนอก เขารีบเรียกผู้ดูแลอีกคน ให้ขึ้นไปประจำที่หอคอยพร้อมปืน ส่วนตัวเขาถือกระบองไฟฟ้าเข้าไปหาซีซ่า ในระหว่างที่เขากำลังจัดการซีซ่า ซีซ่ากลับคว้ากระบองเอาไว้แน่น ผู้ดูแลจึงสั่งให้มันปล่อย แต่ซีซ่ากลับอ้าปากและพูดออกมา